สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรที่ท่านผู้ชมขอมานะครับอยากได้สูตรดับบนทุกหลักนะครับผมก็เลือกมาให้1สูตรนะครับผม สถิติก็ประมาณ50งวดนะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับใช้หลักแสนบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งนะครับบวก10หน้าครั้งที่2บวกร้อยท้ายครั้งที่1นะครับบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่2ใน5ครั้งบวก4คงที่ก็ได้ตัวเด่นตัวเดียวที่เป็นตัวดับนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังนะครับผมจะย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก503นะครับที่เหลือท่านผู้ชมไปคำนวณเอาเองนะครับมันเยอะนะครับ เอางวด ที่ออก503ในสูตรคำนวณได้เลข2เป็นเลขดับนะมันออก503เลข2มันก็ไม่มานะครับ ก็ถูกงวดถัดมาเนี่ยคำนวณได้เลข4ออก336เลข4ก็ไม่มานะครับงวดถัดมาเนี่ยคำนวณได้เลข3ออก041เลข3ก็ไม่มานะครับงวดถัดมาคำนวณได้เลข9ออก867นะ ก็ดับ9ก็ไม่มีนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข9ออก606นะครับเลข9ก็ไม่มาในเลขท้าย3ตัวนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข4ออก662เลข4ก็ไม่มานะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข8ออก665นะครับ เลข8ก็ไม่มานะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข1ออก962ก็ดับ1นะ งวดถัดมาคำนวณได้เลข6นะครับออก044เลข6ก็ไม่มานะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข4นะครับออก221เลข4ก็ไม่มาเลขท้าย3ตัวนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข5นะครับออก843เลข5ก็ไม่มา งวดถัดมาคำนวณได้เลข1นะครับออก863 1ก็ไม่มาเลขท้าย3ตัวก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข5นะครับออก209เลข5ก็ไม่มานะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข1ออก779นะครับ1ก็ไม่มาเลขท้าย3ตัวนะครับก็ถูกต้อง งวดถัดมาคำนวณได้เลข3นะครับออก700นะครับ3ก็ไม่มานะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข6นะครับออก377 6ก็ไม่มานะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข3ออก89894นะครับเลข3ก็ไม่มานะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เลข1นะครับออก563 1ก็ไม่มาก็ถูกต้อง งวดถัดมาคำนวณได้เลข5นะครับออก687 5ก็ไม่มาก็ถูกต้องนะครับงวดถัดมาคำนวณได้เลข6นะครับออก227 6ก็ไม่มาเลขท้าย3ตัวถูกต้องนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข2ออก388นะครับ2ก็ไม่มีในเลขท้ายนะครับ มาถึงงวดล่าสุดนะครับสูตรคำนวณได้เลข6คือเลขดับนะครับ6นี่คือไม่มานะครับ ออก309นะครับเลข6ก็ไม่มีในเลขท้าย3ตัวก็ถูกต้องนะครับ สถิติที่ทำให้ดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 22งวดที่เหลือไปคำนวณย้อนหลังเอาเองนะครับมันสถิติประมาณ50งวดนะ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ลองไปคำนวณดูนะครับ อันนี้ผมก็คำนวณให้แค่นี้นะครับจะได้ดูไม่เยอะเกินไปนะครับ คราวนี้เราจะมาคำนวณตัวเลขงวดใหม่นะครับในงวดวันที่1มิถุนายนนะครับว่าดับบนตัวเดียวที่ท่านผู้ชมขอมาเนี่ยผมเลือกสูตรไหนมาให้นะครับวิธีการคำนวณในเอาหลักแสนเลข2บวกหลักหน่วยบนเลข9บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง2บวก2ได้4บวก10หน้าครั้งที่2คือเลข3แล้วบวกร้อยท้ายครั้งที่1คือเลข9แล้วบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่2 5ครั้งนะครับ1บวกกัน5ครั้งได้5แล้วบวก4บวก4คงที่2ในบวก9ได้11 11บวก4ได้15 15บวก3ได้18 18บวก9ได้27 27บวก5ได้32 32บวก4ได้36นะครับดังนั้นจะได้เลข6นะครับตัวเดิมเลข6ไม่ใช่เลขเด่นนะครับแต่เป็นเลขดับดังนั้นดับบนทุกหลักนะครับนี่6นะครับรอดูผลในวันพรุ่งนี้วันที่1มิถุนายนนะครับว่าเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1นะครับจะไม่มีเลข6นะครับท่านใดที่ชอบเลข6ก็ต้องพิจารณาไว้นิดนึงนะครับมันติดสูตรดับนะครับแต่นะครับไม่รู้มันจะดับจริงหรือเปล่านะครับกองสลากเขาอาจจะไม่มีเลขดับอย่างกับเรานะครับเราก็มาได้แต่คำนวณย้อนหลังว่าตัวนั้นไม่มาตัวนี้ไม่มานะครับบางครั้งสูตรมันก็อาจจะหลุดได้เช่นกันนะครับแต่ในเมื่อท่านผู้ชมอยากจะทราบอยากจะได้นะครับผมก็หาวิธีการคำนวณมาให้ดูนะครับเผื่อใครอยากจะนำไปเป็นแนวทางนะครับดูสูตรเด่นมาเยอะก็อยากจะดูสูตรดับบ้างนะครับดังนั้นใครชอบสูตรไหนนะครับอยากดูสูตรไหนก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปมาได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาผมก็จะทยอยเอามาลงให้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับช่วงสุดท้ายดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับย้ำว่าตัวเลขในวันที่1ที่จะถึงนี้ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าจะออกตัวไหนนะครับผมก็เช่นกันนะครับไม่รู้นะครับมันจะออกตัวไหนสูตรคำนวณก็มีเยอะนะครับดังนั้นผมก็พยายามเลือกมาหวังว่ามันน่าจะตรงกับรางวัลที่ออกนะครับถ้าไม่ตรงก็ต้องขออภัยนะครับใครชอบสูตรไหนก็เลือกดูเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าอีกทีในคลิปหน้านี้น่าจะลงสูตรมาครบ2ตัวบนนะครับสูตรมาครบ2ตัวบนที่ท่านผู้ชมขอมานะครับจะลงให้ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ